มีดีที่ KU CSC
สวัสดีค่ะ พี่นะคะชื่อเฟิร์สค่ะ เรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
ส่วนพี่นะคะชื่อพี่เมย์ค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 ค่ะ พี่ทั้งสองคนนะคะเรียนสาขาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยว คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการค่ะ
ค่ะ เนื่องจากสาขาของเรานะคะ ได้เรียนทั้งสองด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะ และสาขาของเรานะคะก็เป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจค่ะ ก็จะได้เรียนในหลาย ๆ ด้านนะคะ แล้วก็เนื่องจากสาขาของเรานะคะ มีการจัดให้เรียนในรายวิชาครัวด้วยค่ะ ก็จะเรียนไปทางด้านเชฟนะคะ และเมื่อเรียนจบหลักสูตรวิชานี้นะคะ ก็จะได้ใบรับรองก็คือใบ Certificate ค่ะ
ค่ะสาขาเรานะคะก็เรียนไม่ยากเลยค่ะพร้อมทั้งอาจารย์ก็ใจดีด้วยค่ะมีภาคปฏิบัติให้น้องๆได้สนุกกันแน่นอนค่ะที่สำคัญนะคะสาขาเราก็ยังมีวิชาการจัดการธุรกิจการบินนะคะให้น้องๆได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนกันด้วยค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบค่ะ
ค่ะสำหรับพี่เฟิร์นนะคะ อยากทำงานด้านสายการบินค่ะ อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ เนื่องจากรักในการท่องเที่ยวนะคะ และอยากบริการลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าก็จะมีหลากหลายประเภทนะคะ และก็อยากที่จะใช้ภาษาที่ 2 และภาษาที่ 3 ในการทำงานด้วยค่ะ
ส่วนตัวพี่เมย์นะคะก็อยากทำงานเกี่ยวกับสายการบินเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่ามีความชอบในการท่องเที่ยวแล้วก็เรียนรู้ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆและอาจารย์นะคะ มีบทบาทในการเรียนมากเลยค่ะ เนื่องจากอาจารย์นะคะก็จะคอยสั่งสอนให้เรามีความรู้ และเป็นที่ปรึกษาเมื่อเราพบเจอปัญหาหรือหาทางออกไม่ได้ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็มีผลอย่างยิ่งเลยค่ะ เนื่องจากเพื่อนๆนะคะก็จะคอยช่วยคอย support เรานะคะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะพี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะให้มาเรียนด้วยกันนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะน้องๆที่มานะคะจะได้ใส่ทั้งชุดยูนิฟอร์มที่สวยๆแบบพี่เมย์แล้วก็พี่เฟิร์สเลยค่ะ
ค่ะ และก็น้องๆนะคะจะได้เรียนเรื่องบุคลิกภาพนะคะ ก็จะได้แต่งหน้าสวยๆค่ะ เพื่อเป็นบุคลิกที่ดีในภายภาคหน้านะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะทั้งพี่เฟิร์สและพี่เมย์นะคะ ก็หวังว่าน้องๆนะคะ จะรีบมาพบเจอพี่ทั้งสองคนนะคะ ในมหาวิทยาลัยนี้นะคะ เพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย